ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เข้ามาสู่เกม War EP นี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดโรงหุ่นให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ว่าผมมีหุ่นตอนนี้ที่ใช้อยู่หุ่นอะไรบ้าง โดรนแล้วก็โมดูลที่ใช้อยู่นะครับ ก็สำหรับไททันนะครับ ผมก็จะมีใช้อยู่ประจำตัวหลักที่ผมชอบก็จะเป็นเจ้าไมนอสนะครับ ผมได้เจ้าตัวมิลิเต็ดได้มาตอนหลังนี้นะครับ ผมก็มีเกือบทุกตัวนะครับ ก็ที่ยังไม่มีก็มีเจ้าลูชาดอร์กับเจ้าไททันตัวใหม่ ยังมีอีกสองหุ่น 2 ตัวนะครับที่ยังไม่มี ก็หน้าตาไททันที่ผมมีก็จะประมาณนี้ ไมนอสตัวแรกผมจะใช้ตัวนี้นะครับ อัพมาขึ้นมาที่เลเวล 51 แล้ว แล้วก็มาได้เจ้าตัวมิลิเต็ดก็เลยหยิบตัวนี้มาเล่นแทนนะครับ เลือดเยอะแล้วก็หน้าตาเขาดูดุดันดีสีแดง ปืนที่ใช้ก็จะเป็นปืนก้ามปูนะครับ ก็ใช้ไปก่อน แล้วผมก็ได้เจ้าปืนที่ยิงแล้วปิดเรดาร์มา 1 กระบอก แล้วก็ได้หม้อไฟมา 1 กระบอก ก็หยิบไปเล่นบ้างครับ ค่อยๆอัพขึ้นไป เพราะเหรียญไททันหายาก แล้วก็โมดูลไททันนะครับ ที่ผมซื้อไว้ใช้ ก็อันนี้ผมเก็บเหรียญไททันซื้อเองนะครับ ก็จะเป็นเพิ่ม damage ผมอัพไว้แค่เลเวลแค่ 11 เองครับ ก็ค่อยๆอัพขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโมดูลที่เอาไว้ทำ damage กับไททันนะครับ ก็อัพขึ้นมาอยู่ที่เลเวล 10 นะครับ แล้วก็รีเลือดโมดูลของไททันที่เอาไว้รีเลือดนะครับ เลเวล 18 ก็ 1,130 ต่อวินาทีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรีเลือด แล้วก็เป็นโมดูลที่เพิ่มเลือดนะครับ เลเวล 15 อยู่ที่ 15% นะครับ ก็ซื้อมา 4 ชิ้น แล้วอันนี้ผมจะได้มาในกิจกรรมนะครับ ได้มาฟรี ก็อัพเอาไว้ใช้ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะได้มาในกิจกรรมนะครับ อันนี้ไม่ได้ซื้อ ก็เก็บเอาไว้สลับกันใช้งานกันไปนะครับ ส่วน robot ที่ผมใช้อยู่ประจำประจำเลยก็จะมีอยู่ 3 ตัว ตัวที่ผมชอบก็จะเป็นเจ้าโอโรจินะครับ ผมอัพขึ้นมาที่ Mark 2นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ชอบเล่น แต่ว่าอันนี้ก็สลับเล่นตัวอื่นบ้างครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอีริบัสนะครับ ก็เป็นหุ่นหลักที่ผมเอาไว้ใช้เล่นนะครับ ก็อัพขึ้นมาอยู่ที่เลเวลอยู่ที่ Mark 2เหมือนกันนะครับ อีริบัสอีก 1 ตัว แล้วก็ไทฟอนนี่ผมก็ผลิตเองในโรงผลิตนะครับ ก็เอามาใช้แล้วก็อัพขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึง Mark 2แล้วนะครับ ส่วนปืนก็แล้วแต่ครับ ก็ติดตั้งวนๆกันไปครับ แล้วก็ คนละขับของไทฟอน ประมาณนี้นะครับ robot ที่มี ที่ใช้อยู่ประจำแล้วก็ ตัวนี้ที่ได้มาใหม่ก็ผลิตขึ้นมา ไม่ได้ผลิตอีอัพขึ้นมาที่เลเวล 11 นะครับ แล้วก็เจ้าหมอด้วนนี่ก็ได้ฟรีทุก ID นะครับ ผมเพิ่งจะอัพมาแค่ 7 เอง จะไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวดั้งเดิมเลยครับ ใช้มาหลายเดือนมาก น่าจะถึงครึ่งปีแล้วมั้งครับ หรืออาจจะเกินครึ่งปีแล้วนะครับ ช่วงที่ทำคลิปแรกๆ เจ้าฮาเดส เจ้าฮาเดสนี่ก็ผมอัพไว้แค่เลเวล 10 เองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูยานแม่ ยานแม่ที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ จะเป็นฮิวพร้อม กับเปิดเกาะนะครับ ผมยังไม่มีลำใหม่นะครับ ลำใหม่ยังไม่มี ก็ใช้ตัวนี้ไปเป็นตัวหลักครับ ส่วนโดรนผมก็จะมีหลักๆอยู่ 5 ครับ แล้วก็ได้มาใหม่ ได้มาจากกิจกรรมของกิจกรรมก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ จะเป็นโดรนตัวนี้เอาไว้ล็อกขาครับ DI ตัวนี้ก็ได้มาจากในกิจกรรมนะครับ ตัวนี้เก็บทองซื้อมา 6,000 ทองนะครับ แล้วก็ตัวนี้รู้สึกว่าผมจะเติมมานะครับ เจ้าตัวเนี้ย แล้วผมถอดชิปสลับไปใส่ตัวอื่น ตัวนี้ก็ซื้อมาเองครับ 6,000 เหรียญทอง ตัวนี้โดนถูกครับ ธรรมดามาก ทีนี้ผมจะมาให้ดูโมดูลนะครับ โมดูลที่ผมใช้ อีริบัสนี่ผมก็ใส่รีเกาะเข้าไป 2 ชิ้นนะครับ ก็ยังอยู่เลเวล 1 นะครับ ยังไม่มีเงินอัพ มีเงินผมจะเอาไปอัพหุ่นกับอัพปืนครับ เลยไม่ได้เอามาอัพโมดูล แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเพิ่มเลือด 7% นะครับ ก็ยังไม่ได้อัพเหมือนกัน ก็อยู่ที่เลเวล 1 ก็ได้มาก็ใช้ไปก่อนครับ อันนี้จะเป็นโมดูลหลักๆที่ใส่ให้กับเจ้าอีริบัสนะครับ แล้วก็อันนี้ จะเป็นโมดูลที่ใช้กับเจ้ากะปินะครับ ก็เพิ่ม damage ไป 5% นะครับ ไม่ได้อัพเหมือนกันอยู่ที่เลเวล 1 แล้วก็อันนี้ก็เพิ่มเลือด 4% เพิ่ม damage อีก 3% นะครับ เลเวล 1 เหมือนกัน ส่วนเจ้าอันนี้มันอัพถูกครับ โมดูลที่พื้นฐานที่เขาให้มาอยู่แล้ว ผมก็เลยอัพเต็มไปเลยครับ เลเวล 4 ก็เพิ่มเลือดไปอีก 5% นะครับ แล้วก็เจ้าหมอด้วน ผมก็ใส่ เพิ่มเลือดเพิ่ม damage ไปนะครับ อยู่ที่เวล 1 แล้วก็อันนี้ก็เป็นโมดูลทั่วไปครับ ทุกคนเพื่อนๆทุกคนมีอยู่แล้วก็สามารถอัพใช้งานไปก่อนได้ ก็เพิ่มเลือดไป 5% ครับ อัพเต็ม แล้วก็เจ้า เฮเดสนี่นะครับ ผมก็เพิ่ม damage ไปครับ 5% ครับ เลเวล 1 เหมือนเดิม แล้วก็ตัวโมดูลเพิ่มเลือดนะครับ เลเวล 1 ก็ 7% อันนี้ก็จะเป็นโมดูลที่ใช้อยู่ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่ม damage 10% ครับ หลังเลือดลดต่ำกว่าวิกฤต ประมาณเลือดลดน่าจะประมาณ 45-50% เนี่ยแหละครับ ก็โมดูลนี้ก็จะเปิดการใช้งานเพิ่ม damage ไป 10% ก็ยิงแรงขึ้น ก็มีอยู่ชิ้นเดียว ผมก็เอามาติดตั้งให้กับเฮเดสไป เพราะตัวอื่นบางทีผมใช้ มันจำเป็นต้องใช้อันอื่นนะครับ แล้วก็เจ้าไทฟอน อันนี้ก็เป็นโมดูลที่ใช้กับเจ้าไทฟอน อันนี้เป็นโมดูลไฮไลท์ อยากได้มีอยู่แค่อย่างละชิ้นครับ อันนี้ได้มาในกิจกรรมนะครับ กิจกรรมที่แล้ว ก็เป็นโมดูลใหม่ตัวหนึ่ง จะเพิ่มเลือดนะครับ รีเลือด เพิ่ม damage เพิ่มค่าคุ้มกันอะไรก็อยู่ที่เลเวล 1 ครับ ไม่มีเงินที่จะอัพ ก็ใช้ไปก่อนครับ เพิ่มขีดจำกัดของเอฟเฟกต์แล้วก็เพิ่มค่าป้องกันเข้าไปฟื้นฟู 20% ความทนทานที่หายไปทุก 10 ทุก 1% ก็มีอยู่ 2ก้อนโมดูลตัวนี้ ก็เลยเอามาติดตั้งให้กับไทฟอนครับ เพื่อเพิ่มความอึดให้เขายืนได้นานขึ้น แต่ไทฟอนผมก็ทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ด้วยที่เขามีเกราะด้วย แล้วก็เพิ่มรีเกราะเข้าไปอีก 1 ชิ้นครับ ซื้อมา 2,500 ทอง แล้วก็อันนี้ก็เป็นโมดูลที่ได้มาจากประมาณสัก2 เดือนก่อนมั้งครับ กิจกรรมก่อนๆ เข้ามาแรกๆผมจะไม่ได้หรอก ก็มาได้รอบหลังนี่แหละ ก็บวกเลือดเข้าไปอะไรเข้าไปครับ ประมาณนี้ครับ โมดูลที่ผมใช้อยู่ ส่วนใหญ่ก็จะได้มาจากในกิจกรรมครับ แล้วก็ใช้ทองซื้อมาเป็นบางส่วน มีได้มาจากตลาดมืดก็มีครับ แล้วก็หลักๆ แต่ก็ยังไม่ได้มีครบนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเปลี่ยนหุ่นตัวอื่นใช้ ผมก็จะถอดออกมาแล้วก็เอามาใช้ตัวอื่น ส่วนตัวอื่นๆนี่ก็จะเป็นโมดูลธรรมดาครับ ไม่ได้มีโมดูลใช้เยอะแยะอะไรครับ เพื่อนๆก็เข้ามาเล่นในกิจกรรมได้ของฟรีใช้ หรือไม่ก็เก็บทองซื้อเอาก็ได้นะครับ เพราะว่าโมดูลนี้เราสามารถซื้อในร้านค้าได้ นอกจากโมดูลที่เข้าใหม่ เราอาจจะไม่มีนะครับ อย่างประมาณนี้เรายังซื้อไม่ได้ครับ ถ้าซื้อได้ด้วยทองก็จะดีมาก แต่ก็ใช้ทองเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ 5,000 ทอง 4,000 ทองครับ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นโรงหุ่นที่ผมมีอยู่นะครับ อันนี้ก็ โรงแรกผมก็จะโรงหลักผมก็จะมีอยู่ อันนี้ที่เล่นอยู่นะครับ แล้วผมเซตไว้ชุด2 เปิดโรงหุ่นไว้ที่2ครับ แล้วก็ส่วนที่มีอยู่ในสต็อก เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ก็จะเป็นตัวเก่าๆครับ แฮปปี้ มีไซเลนนะครับ แล้วก็มีฮอก ฮอกนี่ก็ยิงหยิบมาใช้อยู่เรื่อยๆนะครับ สลับมาใช้บ้าง แล้วก็โอริชิ ตัวนี้จะเป็นตัวธรรมดาครับ ผมก็อัพขึ้นมา Mark 2 จะเป็นตัวแรกของ ID เลยนะครับ ที่อัพขึ้นมาที่ Mark 2 มีเจ้ามิลิเต็ด แล้วก็เลยเก็บตัวนี้ไว้ แล้วก็พลขับคนใหม่ก็ค่อยๆ ก็หยิบมาเล่นบ้างครับ บางทีผมก็เอาลงเล่นทั้ง2ตัวเลยในเกมเดียว กะปิ อันนี้ก็ เลเวล1เอาไว้ขายครับ แล้วก็เจ้าเฟนเรียนี่ก็สลับไปเล่นบ้างครับ โลกิ นี่ก็โลกินี่เหมือนผมจะเติมมามั้งครับเนี่ย ไม่ได้ผลิตนะโลกิเนี่ย แล้วก็จะเป็นหุ่นเก่าๆครับผม แล้วก็ฮาบี้ตัวมิลิเต็ด อัพตัวธรรมดามาใช้แล้วก็เลยขี้เกียจอัพครับ เก็บเอาไว้ดูสวยๆงามๆครับ นี่เหมือนคล้ายๆจิ้งจอกนะครับ หน้าตา ก็เก็บไว้ใน ID ครับ คงไม่ขายนะครับ ถึงไม่ได้อัพไปเล่น เล่นตัวเดียวก็พอ อัพเยอะไม่มีเงินครับ เป็นเรียตัวแรกนี่ผมผลิตมานะครับเนี่ย ผลิตมาใช้งานเลย แล้วได้ตัวมิลิเต็ดก็เลย เก็บเอาตัวมิลิเต็ดไปใช้ครับ มีเลือด 10% เจ้าเฟนเรียนี่ก็ผมมาได้ตอนที่เขาโดน nerf ไปแล้วนะครับ ก็มาได้ในกิจกรรมเหมือนกัน ก็ตัวนี้จะเป็นตัวมิลิเต็ดครับ ไม่อัพแล้ว เพราะว่า มีตัวหลักใช้ไปแล้ว แล้วก็โดน nerf ไปแล้วด้วย แล้วก็มีเจ้าตัววิ่งระเบิดครับ มีแฟนทอมนี่เฟนเรียตัวนี้ตัวที่ได้มาตัวแรกนะครับ ก็หยิบมาเล่นอยู่ระยะหนึ่ง ตอนนี้โดน nerf ไปแล้ว ก็เลยไม่ได้หยิบมาเล่นแล้วนะครับ เก็บไว้ดูครับ โอจิ นี่ตัวนี้จะเป็นตัวที่4 1 2 ตัวที่3ผมขายเขาไปประมาณสัก 2-3 ตัวแล้วนะครับ ที่ได้มา ตัวนี้อัพมาที่เลเวล5 เพื่อเอาไว้วิ่งเล่นครับ 3 ตัว นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็จะเป็นหุ่นเก่าๆแล้วล่ะครับ ผมไม่ได้ขายแล้วครับ บางทีก็ไม่ได้ใช้ แต่ก็เก็บเอาไว้ดูเล่นครับ เหมือนสะสมไว้ใน ID ประมาณนี้เลยนี่ อันนี้จะเป็นหุ่นที่เล่นช่วงประมาณสัก3 ปีก่อนมั้งครับเนี่ย ผมเคยเล่นเมื่อ 3-4 ปีก่อน แล้วก็เคยเลิกเล่นไปปีหนึ่ง แล้วก็โหลดมาใหม่นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย โอเค คลิปนี้ก็มาเปิดโรงหุ่นให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมมาทำคลิปเล่นให้ดูกันอีก ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ค่อยเจอกันใหม่ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ